สวัสดีชาวเมษทุกท่านกันด้วยนะครับ กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเปิดฟ้าส่องดาว EP นี้ก็จะเป็นคำพยากรณ์ประจำเดือนธันวาคม 2563 กันแล้วนะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในเรือนของราศีเมษ แต่ว่าผู้ที่เกิดอยู่ในราศีเมษเองซึ่งก็คือผู้ที่เกิดอยู่ระหว่างช่วงประมาณวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคมของทุกๆปีเนี่ยก็สามารถที่จะดูแล้วก็อ้างอิงได้จากคำพยากรณ์ใน EP นี้เช่นกันนะครับ และสำหรับชาวเมษในเดือนธันวาคมนี้นั้น ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยนะครับในวันที่ 5 ธันวาคมท่านจะทำการยกย้าย กลับเข้าบ้านของตัวเองยังราศีมังกรหรือว่าเป็นเรือนการงานของชาวเมษนั่นเองนะครับจะมีกำลังฟื้นกลับขึ้นมาเป็นเกษตราธิบดี นะครับแล้วก็ไปอยู่ร่วมเรือนกันกับดาวพฤหัส แล้วเล็งไปยังเรือนพันธุนะครับ ก็ต้องบอกกันเอาไว้ก่อนนะครับณตรงนี้เลย ในเดือนธันวาคมนั้นชาวเมษงานค่อนข้างที่จะตรึงมือพวกคุณมากเลยนะครับ สิ่งที่จะต้องเข้าไปทำเข้าไปจัดการหรือว่าภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบนั้น มันมีเยอะมากมายเหลือเกิน ทั้งงานราชแล้วก็งานหลวงเองนะครับจะเด่นไปทางผู้ที่ทำงานอิสระหรือว่าทำงานเป็นฟรีแลนซ์นะครับ ก็ต้องบอกว่าโอกาสทางการงานของพวกท่านนั้นค่อนข้างที่จะถูกเปิดกว้างมากขึ้น และก็ดูเหมือนว่าชาวเมษนั้นจะได้เข้าไปพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะครับเกี่ยวกับการเกี่ยวกับงานของตัวเองเลยล่ะนะ ด้วยดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวราผลเนี่ยเรือนราพะเนี่ยนะครับได้เกณฑ์กับดาวพระเสาร์ดาวการงานนะครับพวกงานทางไกลนะงานต่างถิ่นต่างแดนการติดต่อกับ ชาวต่างชาติหรือว่าต่างภาษาเนี่ยนะครับหรือว่าพวกงานที่อยู่ในพวกสื่อโซเชียลออนไลน์พวกนี้เลยจะเด่นมากๆนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามพวกงานตัวแทนนายหน้าหรือว่าพวกงานเก็งกำไรต่างๆอย่างเช่นไปเหมางานอะไรบางอย่างเนี่ยมาทำแล้วก็แปรรูปแปรเปลี่ยน เพื่อที่จะนำไปขายต่อบวกเพิ่มกำไรขึ้นไปพวกนี้แหละชาวเมษจะฟันกำไรแบบหนอๆเลยนะครับก็ต้องบอกแบบนี้แหละ และด้วยดาวการงานนั้นได้เกณฑ์กับดาวโชคลาภทำมุมเล็งปลายหอกลงมายังเรือนอรินะครับซึ่ง เรือนอรินั้นก็มีดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือน ดาวพระพุธนั้นนอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนอริแล้วท่านยังเป็นดาวเจ้าเรือนสหชะ ก็คือสังคมเพื่อนฝูงคนรอบๆตัวคุณด้วย ผมกำลังจะบอกว่าอย่างนี้นะครับชาวเมษ ในเดือนธันวาคมนี้นั้นพยายามเกาะติดหรือว่าพยายามติดต่อกับกลุ่มเพื่อนฝูงเอาไว้นะครับ หรือจะเป็นใครก็ได้ที่เคยร่วมงานกันทำงานร่วมกันมาก่อนนะครับ และด้วยดาวที่ท่านโคจรในลักษณะแบบนี้นั้นนะครับ ท่านมักจะได้รับการเกื้อกูลหรือว่าได้รับการช่วยเหลือจากพวกเขาเหล่านั้นละ นะครับเป็นในลักษณะงานลักษณะเหมือนกับมาเร็วเคมเร็วแล้วก็ไปเร็วนะครับดูคล้ายๆกับงานตามฤดูกาลหรือว่าเป็นงานในลักษณะที่ ไม่ค่อยที่จะมีเข้ามาบ่อยนักหรอกครับแต่ว่าช่วงไหนที่มีเข้ามามันก็จะมีเข้ามาพร้อมๆกัน ก็อาจจะดูเหนื่อยสักหน่อยอยู่นะครับแต่ว่ามันก็ได้เงินดีอยู่นะ เอาเป็นว่ามือใครยาวสาวได้ก็ให้สาวเอานะครับ ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวสุภะนะครับท่านให้คุณแก่ดวงชะตาชาวเมษมาตั้งแต่นู้นเดือนพฤศจิกายนแล้ว ในเดือนธันวาคมเองท่านก็ยังคงให้คุณต่อเนื่องอยู่นะครับลองเอาไปสังเกตดูเถอะนะครับช่วงนี้ผู้ใหญ่เรียกใช้เรียกหาบ่อยเหลือเกิน นะดูเหมือนท่านจะเอ็นดูชาวเมษเป็นพิเศษเลยนะบางทีมันก็เอ็นดูจนชาวเมษนั้นไม่มีเวลาแม้กระทั่งจะพักเลยทีเดียวนะครับอาจจะดูวุ่นวายกันสักหน่อยอยู่นะก็ขอให้อดทนอดกลั้นเอาไว้นะครับพอถึงยังไงผมก็ยังมองว่าชาวเมษนั้นได้รับผลประโยชน์เต็มๆไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง จากท่านหรือว่าบุคคลเหล่านั้นอยู่นะครับ ส่วนชาวเมษที่กำลังมองหางานอยู่นะครับเดือนนี้ดาวการงานของผู้ท่านเป็นเกษตราธิบดีมีกำลังดาวผู้ใหญ่เองก็ให้การอุปถัมภ์เกื้อหนุน ลองเข้าไปหาหรือว่าติดต่อกับเจ้านายเก่าดูนะครับ หรือไม่ก็เข้าไปคุยเข้าไปปรึกษากับผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านนั่นแหละหรือจะเป็นใครก็ได้ที่ท่านนับถือ ผมเชื่อเหลือเกินว่าท่านเหล่านั้นจะยื่นมือให้ความช่วยเหลือคุณอย่างแน่นอนล่ะครับ ถ้าไม่ทางตรงก็อาจจะเป็นทางอ้อมก็ได้เผลอๆอาจจะได้ทุนได้รอนมาตั้งรากฐานลงทุนใหม่ก็เป็นไปได้นะครับ ดาวปุตตะกับดาวอริตกมรณะนะครับเล็งเข้าเรือนการเงิน ก็ต้องบอกว่าอย่าอยู่กับที่อย่าอยู่กับบ้านนะครับเงินท่านอยู่นอกบ้านขอแค่ชาวเมษก้าวเท้าออกมาคุณก็เจอแล้ว พยายามรวมกลุ่มกันเข้าไว้นะครับแล้วจะดีเองนะดาววาสนาเนี่ยมาตกอยู่ในเรือนวินาศแล้วก็ยังโยกเข้าเรือนการงานอีกก็ต้องบอกว่าเครียดกับการบริหารเวลาอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว แถมงานที่เข้ามามันก็มักจะมี มาในลักษณะของการแข่งขันกันนะจะด้วยแข่งขันกับเวลาหรือว่าแข่งขันกับคู่แข่งคู่อริอะไรต่างๆนานาก็แล้วแต่แต่ว่ามันมีการแข่งขันกันอยู่ในลักษณะเร่งรีบอยู่นะครับ และถ้าพูดกันถึงเรื่องของการเงินและก็รายได้นั้น งานจ็อบงานเสริมหรือว่างานอะไรก็แล้วแต่ละที่คุณกำลังขมักเขม้นทำอยู่ณตอนนี้ จะนำพามาซึ่งรายรับเข้ากระเป๋าของคุณได้โดยง่ายเลยทีเดียวนะครับ ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่เงินก้อนใหญ่โตอะไรมากนัก แต่รวมๆกันแล้วมันก็พอสมควรอยู่นะ เอาละในส่วนของรายรับนั้นผมยังมองว่าไม่น่าจะมีอะไรยากมากนัก เงินก็ยังแปรผันตรงกับงานที่ทำอยู่โดยเฉพาะในเดือนธันวาคมนี้นั้น การงานเยอะมากๆ การเงินยิ่งไม่ต้องพูดถึงนะครับ แต่ว่าที่สำคัญในเดือนนี้นั้นมันก็มีรายจ่ายร่วมด้วยนะสิ <laughs> โดยเฉพาะนะครับ ช่วงเลยกลางเดือนไปแล้วนะครับ มันมีเกณฑ์ของการเสียเงินไปกับคู่ครอง คู่หุ้นส่วนสัญญาหรือว่าคู่ร่วมทำงานคู่กรณี พวกนี้นะครับ มันจะมีการใช้จ่ายการเสียไปกับคนกลุ่มเหล่านี้อยู่ ฉะนั้นช่วงปักแรกของเดือนเงินดีนะครับนะช่วงปักแรกของเดือนเงินดี เก็บให้เร็วเอาให้อยู่เอาให้พอนะครับ นะมันจะมีรายจ่ายอยู่ช่วงปักหลังของเดือน อย่างไรก็ตามชาวเมษนั้น งานจะเริ่มมาชุมมากขึ้นในช่วงตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคมเป็นต้นไปนะครับ ก็ขอให้บริหารเวลาแล้วก็บริหารคนพยายามแจกจ่ายงานพยายามเรียกคนเข้ามาช่วยเหลือ เป็นสิ่งที่สำคัญและก็จำเป็นมากๆในเดือนธันวาคมนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ การก้มหน้าก้มตารุยแต่งาน นี่ก็คือไฟบังคับของพวกคุณชาวเมษเลยละ ในวันที่ 1 ถึงวันที่ 12 ธันวาคมนะครับ ดาวการเงินหนุนนำให้การเงินไหลเข้าดีมากๆเลยละ จะทำอะไรก็ให้รีบทำนะครับ มันจะก่อเกิดรายได้ไหลเข้ากระเป๋าของพวกคุณได้ไม่น้อยเลยทีเดียว แต่พอเลยผ่านปักหลังเข้าไปแล้วมันดูเหมือนว่ามีรายจ่ายไหลเข้ามาเพิ่ม โดยเฉพาะในช่วงของวันที่ 13 กับ 14 แล้วก็ 22 กับ 23 มี 2 ช่วงนะครับ ระมัดระวังค่าใช้จ่ายกันสักนิดนะครับ เหตุที่จะบันดาลให้เงินไหลออกจากกระเป๋าของพวกท่านนั้นมีมากเลยทีเดียว โดยเฉพาะกิเลสของพวกคุณเป็นหลักนั่นละ ชาวเมษหลายต่อหลายคนนะครับ ในช่วงนี้มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับบ้านด้วย พอเลยผ่านเข้ามาช่วงของวันที่ 15 ถึง 16 นะครับ ให้ระมัดระวังคำพูดคำจากันสักนิดนะครับ โดยเฉพาะกับคนใกล้ตัวอารมณ์เนี่ยให้นิ่งๆเข้าไว้ พอเข้ามาวันที่ 19 ธันวาคมไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับ สถานการณ์จะปรับตัวเข้ามาดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันมีความโล่งสบายกว่าที่ผ่านมานะครับ สภาวะแวดล้อมหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจะปรับตัวเป็นไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้น ปัญหาหลายๆอย่างที่คุณแบกรับมาตั้งแต่ช่วงต้นๆเดือน ก็อาจจะถูกคลี่คลายลงได้ในช่วงนี้นะครับ สุขภาพสำคัญที่สุดนะครับ สำหรับสุขภาพของชาวเมษนั้น ผมมองว่ายังคงเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ต้องระมัดระวังกันสักนิดหนึ่ง โดยเฉพาะโรคประจำตัวเก่าๆนะครับ ที่อาจจะกำเริบหรือว่า อาหารการกินพวกนี้ก็ต้องระมัดระวัง ความดันนะครับโรคเกี่ยวกับลมเกี่ยวกับเลือดก็ต้องระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งนะ การเดินทางด้วยรถราช่วงของวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 12 เนี่ยก็ต้องระมัดระวังอย่าประมาทนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักของชาวเมษนั้นนะครับ ดาวคู่ครองความรักก็คือดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์นั้นไปสัมพันธ์อยู่กับดาวราพะในเรือนของการเงิน ผมกำลังจะบอกว่าชาวเมษนั้น คุณเคยสังเกตไหมว่าคู่ครองของคุณนั้นเป็นคนมีเงินนะครับ เยอะไม่เยอะไม่รู้ล่ะ แต่ว่าเยอะกว่าคุณแน่นอนละ และการที่ดาวท่านเรียงตัวกันแบบนี้นั้นนะครับ ชาวเมษมักจะเก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่หรอก กระเป๋ามันรั่ว ถึงแม้ว่าค่อนข้างที่จะหาเงินคล่องก็ตามแต่ละ แต่ถ้าหากให้คู่ครองนั้นเป็นคนบริหารแทน น่าจะเก็บได้ดีกว่านะครับ หรือว่าได้เยอะกว่า นี่กระมังที่ผมบอกว่าคู่ของชาวเมษนั้นเป็นคนมีกระตัง สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนั้นนะครับ ผมมองว่ามีการเกื้อกูลกันช่วยเหลือกันในเรื่องของการของงานเป็นอย่างดีเลยละ โดยเฉพาะช่วงตั้งแต่พฤศจิกายนปักหลังมาแล้วล่ะ แล้วก็จนเข้ามาช่วงธันวาคมปักแรกนะครับ คู่ครองคุณค่อนข้างที่จะเป็นตัวหลักเลยล่ะในการลุยงานหรือว่าบางคู่ก็อาจจะอยู่ใน ส่วนของการวางแผนการหรือว่าใช้มันสมองเป็น คนสั่งให้ทำนู่นทำนี่เป็นหลักนะครับ แต่พอเข้ามาช่วงปักหลังเลยวันที่ 13 ธันวาคมไปแล้วนั้น นะครับ ไปจนถึงสิ้นเดือนเลย ชาวเมษพยายามเข้าไปจับเข้าไปช่วยงานคู่ครองของคุณให้มากเข้าไว้นะครับ เพราะช่วงนี้นั้นมีโอกาสคู่ของคุณนั้นอาจจะล้มป่วยได้ง่ายมากเลยทีเดียว ด้วยสาเหตุของการโหมงานหนักในช่วงที่ผ่านมานั่นเองแหละครับ หรือในชาวเมษหลายคู่นั้นก็อาจจะได้แยกห่างกันอยู่ ต้องเดินทางด้วยสาเหตุของภาระหน้าที่นั้นเป็นประเด็นหลักนะครับ ส่วนชาวเมษคนโสดนั้น การเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง การแยกย้ายนะครับหรือว่าโยกย้าย เปลี่ยนที่อยู่อาศัยการเดินทาง จะนำพาให้คุณไปพบกับใครบางคนนะครับ ผมมองว่าใครบางคนนี่แหละ จะเป็นคนที่จะอยู่ในกลุ่มในหมู่ในคณะในสังคมที่คุณจะเข้าไปพบปะสังสรรค์ใหม่ๆนั่นแหละครับ และที่สำคัญเขาหรือว่าเธอคนนี้น่าจะมีเรื่องราว ในอดีตที่มีปัญหาอยู่พอสมควรนะ หากมีการคบหากันจริงๆ ผมมองว่าคุณนั้นอาจจะเป็นฝ่ายที่ได้เข้าไปช่วยเหลือหรือว่า support เขาหรือว่าเธอคนนี้ค่อนข้างที่จะมากเลยล่ะ คือมันมีเกณฑ์ของการเปย์กันอยู่พอสมควรล่ะครับ หากจะคบกันจริงๆในเดือนธันวาคมนี้ ผมอยากจะแนะนำให้คบแบบ เว้นระยะเข้าไว้ก่อนนะครับ ดูนิสัยใจคอกันไปก่อนนะ ยิ่งด้วยแล้วกับชาวเมษที่ริอาจจะมีบ้านเล็กบ้านน้อย จังหวะหน้าตรงนี้เดือนนี้อาจจะต้องมีการ เปย์หรือว่าค่าใช้จ่ายเยอะสักหน่อยนะครับ โดยเฉพาะช่วงของวันที่ 12 13 14 ธันวาคมเนี่ยระมัดระวัง เรื่องจะแดงฉาวออกมานะครับพวกสื่อโซเชียลออนไลน์โทรศัพท์ บริหารให้ดีดูให้ดีนะครับเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอก <laughs> นะก็คงต้องขอฝากกันเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับกับชาวเมษ งานเด่นมากๆพยายามหาคนช่วยนะครับ ร่างกายทรุดขึ้นมาค่ารักษาค่าหยุกค่ายาจะเสียมากกว่าได้เอานะ การเงินนั้นยังคงหาได้คล่องอยู่นะแต่ว่ามันก็จะเป็นการหามาเพื่อจ่ายไปนั่นแหละครับ จ่ายไปกับความสำเร็จของตัวคุณเองนั่นละ สักประมาณปลายเดือนเดี๋ยวหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็จะค่อยๆทยอยโร่งขึ้นปรับตัวดีขึ้นเป็นลำดับลำดับไปเองนั่นแหละครับ ก็เอาเป็นว่าขอให้ชาวเมษทุกๆท่านนะครับ โชคดีในเรื่องของการของงานของพวกท่านเองนะ EP หน้ามาพบกันกับดวงรายปี 2564 เดี๋ยวกระผมจะเอามาบอกเอามาเล่าเอามากล่าวให้ฟังเป็นสารบัญให้ได้ฟังกันก่อนเพื่อที่จะได้เอาไปวางแผนในระยะแบบยาวๆข้ามปีไปเลยนะครับ ส่วน EP นี้ต้องขอลาก่อนแล้วมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ